วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ใส่ดักกบไว้นะครับ เงียบซิ่งครับรอบซิ่งครับ ไป ติดตามกันเลยนะครับว่าจะได้ตัวเปล่านะครับ กันเลยนะครับว่าจะได้ตัวเปล่านะครับหลังแรกนะครับ อากาศหนาวมากเลยครับลมแรงครับช่วงนี้ หลังแรกครับ มีตัวครับมีตัวโอ้โห สุดยอดมากครับ ก่อนนะครับว่ากี่ตัวครับ3ตัวครับ3ตัวครับ3ตัว3ตัวครับ ตัวสวยๆครับ แก๋วครับหมายนี้แก๋วมากเลย ไปต่อเลยนะครับ หลังที่สองนะครับหลังที่สอง เป็นไงครับ มีน้ำกระดิกนิดหน่อยครับ ปูหรือเปล่าครับดูก่อนนะครับ โอ้ มีป่ะนอ มีครับมี ใสงามครับ2ตัวครับ2ตัวครับ แจ๋วครับหมายนี้ครับ ผ่านครับสองหลังก็รู้ว่าผ่านนะครับ2ตัวครับ สวยงามๆครับ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ ต่อเลยครับหลังที่3ครับ อากาศหนาวครับ ลมแรงมากเลยครับ ครับหลัง3ครับ โอ้โหมองดูเห็นตัวแล้วครับ ไม่รู้มีกี่ตัวนะครับ ลุ้นกันนะครับลุ้นกัน3ตัวครับ สวยงามๆครับ3ตัวครับ3ตัว แก๋วครับแก๋ว ต่อกันเลยนะครับ สี่หลังนะครับ วันนี้ใส่ 15หลังครับ หลังจากทำงานนะครับเลิกงานมา มีเวลานิดหน่อย ลูกอีสานครับเลือดอีสานครับ ทำมาหากินครับ หลังที่5ครับหลังที่5มีบนอ ทำเลดีอยู่ครับแถวนี้ครับ เงียบๆครับหลังนี้ กี่ตัวเอ่ย2ตัวครับ2ตัว ต่อกันเลยครับ อยากเงียบกบนะครับเงียบซิ่งครับ เหยื่อปลาสับครับ ปลาสับหัวปลานะครับ บรรยากาศตอนเช้าครับทุ่งนาครับ อากาศบริสุทธิ์ครับ ไงเนาะหลังนี้เนาะ ถือบอถือบอถือครับถือ ตัวเดียวครับ แต่ว่าบ่ผ่านจากหลังเลยครับ ต่อเลยครับ หลังที่6ครับ หลังที่6ใส่ ห่างสระครับ น้ำแถวนี้ลงสระหมดแล้วครับ เป็นยังไงนะครับ ลุ้นกันนะครับ โอ้ย เหี้ยครับ เหี้ยมันจะมากิน กบหรือกินปลาครับ ในรอบผมนี่ บ่เข่าเลยครับเหี้ยกวนครับ เหี้ยไรครับแถวนี้ครับ แย่เลยครับหลังนี่บ่ถือเลย แต่ห้อยเหี้ยครับแถวนี้หลายครับ สามหลังข้างในนี่ก็บ่รู้ว่าจะ เข้าหรือเปล่านะครับ เรียกกวนครับ ข้างซ้ายครับ ครับห้อยมันครับเต็มเลยครับ หาเลาะกินปลาครับ จะตกใจมันครับเมื่อกี้นี่ สามลังครับแถวนี้ครับ ข้างซ้ายครับ ไม่รู้เฮียจะมากวนหรือเปล่านะครับ รอยเต็มนะครับ รอยเฮียครับ รอยเฮียครับไม่รอยกบแล้วครับ ห้อยครับ กวนเงียบกับกบบ่เข่าครับกบยานครับ เจอแล้วครับหลังนี้ครับ ว่าแล้วครับบ่มีเลยครับ มีกบเลยครับ กบบ่กล้าเข่าครับ ไปต่อกันเลยครับ ใส่ไปสามหลังครับ เบิ่งครับห้อยครับ ใส่มารอกินทั้งคืนเลยครับนี่ เฮ้ย เบิ่งห้อยครับ มันเป็นตัวน้อยๆนะครับนี่ เห็นหรือเปล่าครับนี่ หลังที่สองครับใส่ตรงนี้ครับ บ่ถือหรอกครับผมว่า โอ้ยมีอยู่ครับตัวเดียวครับ ตัวเดียวครับกบหน่อยครับ ทำได้ดีมากเลยครับนี่ แต่ว่าตัวเหี้ยหลายครับ กบบออกมากครับย่าน พึ่งห้อยมันครับ ห้อยมันครับ นี่ทางของมันเลยครับนี่ทางนี่ ทางของสาครับ แปลนเตือนเลยครับนี่ ดักได้เลยครับติดเลยทันทีเลยนี่ ยังเด็ดหลังนี่ครับ มีตัวหนึ่งครับตัวหนึ่ง ตัวสวยอยู่ครับ เดินทางขึ้นทางลงมันครับ ตัวเฮียครับ แขนเตือนครับ ผู้ใดสนใจครับ ทักหาผมได้ครับเดี๋ยวผมพามาดักครับ ทางลงครับ โดนแน่นอนครับ ไปยับเงียบกันต่อครับ ใส่สามหลังครับตรงนี้ครับ ตัวเฮียกวนครับ ห้อยครับ ห้อยเต็มเลยครับ ใส่สามหลังได้สองตัวครับ แต่ยังถือว่าโอเคอยู่ครับ กบมันตื่นครับมันบ่ออกมาครับบ่ของเงียบครับ อาจจะ ตัวเฮียกวนนะครับ กบและย่านครับบ่เขาเงียบครับ ไปต่อเลยครับ10 หลังนะครับเหลือ5 หลังครับ หลังต่อไปครับติดตามมาเลยครับ ตามมาเลยครับตามมาเลย เป็นจะไดนอ กบหน่อยตัวเดียวครับหลังนี่ โอ้ เบิ่งครับห้อยมันครับห้อยตัวเหี้ยครับ เต็มเลยครับมากวนกบครับกบบ่เข่าครับ ไปต่อครับไปต่อ เบิ่งห้อยครับ ดักนี่ได้ทันทีเลยครับเนี่ย กับคลองมัน เป็นไงเนาะครับหลังนี้ครับ อัดสามครับ สามครับหลังนี้ครับ เจ๋วเลยครับเจ๋วเลยเก๋า เยี่ยมครับเยี่ยม ไปเลยครับต่อกันเลยครับตามมาเลยครับ ลุ้นกันครับลุ้นกัน15หลังครับ ว่าจะได้ ถึงโลป่ะครับ น่าจะถึงครับตอนนี้ครับผมว่า หลังต่อไปครับ เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้ว รู้มีจักตัวครับ ตัวเดียวครับหลังนี้ครับตัวเดียว ตัวเดียวครับ ไปต่อครับไปต่อ เริ่มจะสายแล้วครับ เหลืออยู่ประมาณ2หลังครับ ต่อไปครับหลังนี้ครับ โตปะครับ เป็นเงียบครับ เป็นเงียบครับหลังสุดท้ายครับ15หลังครับมือนี้ครับ ถูกช่วงแรกครับ2ตัว3ตัวครับตลอดหลังครับ แต่ยังถือว่าโอเคครับถือว่าได้ครับ หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย ตามมาครับลุ้นกันครับ เป็นยังไงครับหลังนี้ครับ หลังสุดท้ายครับ เงียบครับ ตัวเดียวครับ ตัวเดียวขอรอครับ ตัวเดียวขอรอครับ ยามเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผลงานมื้อนี้ครับ นะครับ ผลงานครับ ประมาณอยู่โลกว่าครับ 15 หลังครับ อย่างเดียวครับ เดี๋ยวค่อยชั่งดูครับว่าได้เท่าไหร่ครับกันแน่ครับ โอเค นี่ก็ได้ครับเด้อ สวยแล้วครับ สวัสดีครับ สรุปยอดครับ โล 6 ครับ โล 6 โล 6 ครับมื้อนี้ครับ โล 6 ครับผม แจ๋วครับ แจ๋ว